มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยนะคะ จากข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือ เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยสามารถเข้ามาแทนที่บทบาทของเจ้าหน้าที่ HR ได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่า คือฟังแล้วมันก็ทั้งน่าตื่นเต้นแต่ในขณะเดียวกันก็แอบน่ากังวลเหมือนกันนะคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับในยุคนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย โดยจะใช้ข้อมูลจากบทความเรื่อง เอช อาร์ Transformation by Artificial Intelligence นะครับ เพื่อมาดูกันว่าจริง ๆ แล้ว เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในงานบริหารทรัพยากรบุคคล หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า HR เนี่ยยังไงบ้าง
เยี่ยมเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า เอ ไอ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อยากให้เราเข้าใจตรงกันก่อนคำว่า เอ ไอ ในบริบทของ HR เนี่ยค่ะ มันมันทำงานยังไงกันแน่คะ มันเหมือนมีหุ่นยนต์มานั่งทำงานแทนคนเลยหรือเปล่า
อืม ภาพนั้นอาจจะดูไกลตัวไปหน่อยนะครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ ลองนึกภาพ เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วยที่ฉลาดมากๆ และก็เรียนรู้เร็วมากครับ
ผู้ช่วยที่ฉลาดมาก
ได้เร็วกว่า แล้วก็ในสเกลที่ใหญ่กว่ามาก หลักการของมันก็คือการมองหารูปแบบในข้อมูล เพื่อเอามาใช้คาดการณ์หรือทำงานบางอย่างให้สำเร็จนะครับ
อ๋อโอเค พอเห็นภาพแล้วค่ะ คือแทนที่เราจะคุยกันเป็นหัวข้อข้อไปเนี่ย เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดเลย เราลองสมมุติเป็นเรื่องราวขึ้นมาดีไหมคะ
น่าสนใจครับ ยังไงครับ
ลองติดตามเส้นทางของพนักงานคนหนึ่ง สมมุติว่าชื่อคุณนิดาแล้วกันนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เธอยื่นใบสมัครเลย จนถึงวันที่เธอกลายเป็นคนสำคัญในองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ดูไหมคะ
โอ้โห เป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับ การที่เราติดตามเส้นทางของคุณนิดาเนี่ย จะช่วยให้เราเห็นภาพการทำงานของ เอ ไอ ในแต่ละขั้นตอนของงาน HR ได้ชัดขึ้นเยอะเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ งั้นจุดเริ่มต้นของคุณนิดา เธอกำลังหางาน แล้วก็ไปเจอบริษัทในฝันที่เปิดรับตำแหน่งพอดีเลย เธอก็ส่งเรซูเม่เข้าไปพร้อมกับผู้สมัครอีกเป็นพันๆคน ตรงนี้แหละค่ะจุดแรกเลย เอ ไอ เข้ามามีบทบาทแรกยังไงคะ
นี่คือด่านแรกที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ คือการสรรหาแล้วก็คัดเลือกบุคลากร หรือ talent acquisition ในอดีตเนี่ย HR ต้องใช้เวลาเป็นวันๆ หรือบางทีเป็นสัปดาห์เลยนะ เพื่ออ่านเรซูเม่กองมหึมา
ใช่ค่ะ เยอะมากจริง ๆ
แต่ตอนนี้ เอ ไอ เข้ามาทำหน้าที่นี้แทน ลองนึกภาพ เอ ไอ เป็นเหมือนเอ่อบอดี้การ์ดหน้าคลับหรู ที่มีรายชื่อแขก วี ไอ พี อยู่ในมือ มันไม่ได้แค่เช็คว่ามีkeyword ตรงตาม job description หรือเปล่า แต่มันฉลาดกว่านั้นครับ
เดี๋ยวค่ะ ตรงนี้สงสัยนิดนึง ถ้ามันแค่สแกนหา keyword เฉยๆ แบบนี้จะไม่ทำให้เราพลาดคนเก่งๆ อย่างคุณนิดาไปเหรอคะ สมมุติว่าเธอมีประสบการณ์ที่ใช่เลย แต่ใช้คำในเรซูเม่ไม่ตรงกับที่ เอ ไอ มองหาพอดี
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และนี่คือจุดที่ เอ ไอ ยุคใหม่มันแตกต่างจากโปรแกรมคัดกรองแบบเก่าๆเลย คือมันไม่ได้มองหาแค่คำว่าประสบการณ์ ห้า ปี แต่มันเรียนรู้จากข้อมูลของพนักงานที่ประสบความสำเร็จในองค์กรที่ผ่านมา
อ๋อ คือดูจากคนเก่าๆที่ผลงานดี
ใช่ครับ มันจะวิเคราะห์เลยว่าคนที่ผลงานดีในตำแหน่งนี้เนี่ยมักจะมีทักษะหรือเส้นทางอาชีพแบบไหนมาก่อน แล้วมันจะมองหารูปแบบพวกนั้นในเรซูเม่ของคุณนิดา ถึงแม้เธอจะไม่ได้ใช้ keywords ตรงเป๊ะ แต่ถ้าโปรไฟล์ของเธอมีรูปแบบของความสำเร็จ เอ ไอ ก็จะมองเห็นแล้วก็ส่งต่อให้ เอช อาร์ พิจารณาครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันมองหาแววไม่ใช่แค่คุณสมบัติตาม checklist อย่างเดียว แล้วจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันมีอะไรที่ล้ำกว่าการอ่านเรซูเม่ไหมคะ
มีครับ อีกขั้นตอนที่น่าสนใจมากเลย คือการวิเคราะห์วิดีโอสัมภาษณ์เบื้องต้น เอ ไอ สามารถส่งคำถามง่ายๆให้ผู้สมัครอัดวิดีโอตอบกลับมา แล้วมันจะวิเคราะห์ทั้งเนื้อหาที่พูด การใช้คำศัพท์ หรือแม้แต่น้ำเสียง เพื่อประเมินความเหมาะสมเบื้องต้นได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ให้ เอ ไอ มาวิเคราะห์น้ำเสียงเนี่ยนะ มันจะน่าเชื่อถือเหรอคะ จะฟังดูเหมือนเครื่องจับเท็จเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ มันไม่ใช่การตัดสินว่าใครโกหก แต่เป็นการหาความสอดคล้องมากกว่า เช่น ตำแหน่งนี้ต้องการคนที่สื่อสารชัดเจน เอ ไอ ก็จะช่วยดูว่าผู้สมัครใช้ภาษาที่กระชับเข้าใจง่ายหรือเปล่า
อืม อืม
หรือถ้าเป็นตำแหน่งที่ต้องพบปะลูกค้าบ่อยๆ น้ำเสียงที่แสดงความกระตือรือร้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลประกอบได้ แต่ว่านี่เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ สุดท้ายแล้วการตัดสินใจลึกๆ ก็ยังต้องมาจาก เอช อาร์ ที่เป็นมนุษย์อยู่ดี เอ ไอ แค่ช่วยกรองให้เหลือตัวเลือกที่ดีที่สุด เพื่อให้ เอช อาร์ ใช้เวลากับคนที่เป็นตัวจริงนะครับ
โอเค พอเข้าใจได้ค่ะ เหมือนมีผู้ช่วยคัดกรองชั้นเยี่ยมเลย งั้นสมมุติว่า เอ ไอ ประทับใจคุณนิดามาก เธอก็ผ่านฉลุยจนได้เข้าทำงานในที่สุด วันแรกของคุณนิดาในออฟฟิศที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เนี่ย จะเป็นยังไงต่อคะ เธอจะต้องไปเจอใครก่อน
วันแรกของเธออาจจะไม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่เป็นมนุษย์ก่อนด้วยซ้ำนะครับ แต่อาจจะเป็น เอ ไอ Onboarding Buddy
อะไรนะคะ Buddy เอ ไอ เหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งก็คือแชทบอทอัจฉริยะที่คอยต้อนรับ แล้วก็ให้ข้อมูลทุกอย่างที่เธอต้องรู้เลย ตั้งแต่เรื่องง่ายๆอย่าง รหัส Wi-Fi คืออะไร เครื่องชงกาแฟอยู่ตรงไหน ไปจนถึงเรื่องที่ซับซ้อนขึ้น
อย่างเช่นเรื่องเอกสารอะไรแบบนี้หรอคะ
ใช่ครับ อย่างต้องลงทะเบียนประกันสังคมยังไง หรือนโยบายการลางานเป็นแบบไหน พวกนี้ถามได้หมดเลย
โห เหมือนมีพี่เลี้ยงส่วนตัวเลยนะคะเนี่ย แบบนี้ก็ไม่ต้องคอยเกรงใจไปถามคนอื่นบ่อย
ถูกต้องครับ มันช่วยลดความประหม่าของพนักงานใหม่ได้เยอะมาก แล้วก็ทำให้กระบวนการเรียนรู้เรื่องกฎระเบียบต่างๆ ราบรื่นขึ้น ในขณะเดียวกัน มันก็ช่วยลดภาระงานธุรการ หรือ เอช อาร์ Administration ของฝ่ายบุคคลไปได้มหาศาลเลยครับ
งานเอกสารทั้งหลาย
ใช่ครับ เรื่องการจัดการข้อมูลวันลา การอนุมัติต่างๆ การจองห้องประชุม ทั้งหมดนี้ เอ ไอ จัดการได้อัตโนมัติทำให้ เอช อาร์ มีเวลาไปโฟกัสที่การดูแลความรู้สึกและประสบการณ์ของคุณนิดาจริง ๆ เช่น การเข้าไปเช็คอินว่าเธอปรับตัวได้ไหม หรือการแนะนำให้เธอรู้จักกับคนในทีม
นี่เป็นจุดสำคัญเลยนะ คือ เอ ไอ ไม่ได้เข้ามาแทนที่การปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ แต่เข้ามาจัดการงานเอกสารที่น่าเบื่อ เพื่อให้มนุษย์มีเวลาไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้น
ใช่เลยครับ และมันยังทำได้มากกว่านั้นอีกนะ ในเชิงข้อมูลเนี่ย เอ ไอ สามารถรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลการทำงานได้ด้วย เช่น ชั่วโมงการทำงาน การลาป่วย เพื่อมองหาแนวโน้มที่อาจจะบ่งบอกถึงความผิดปกติ อย่างเช่น สัญญาณของภาวะหมดไฟในทีม ซึ่งเป็นข้อมูลที่ เอช อาร์ เอาไปวางแผนป้องกันได้ล่วงหน้าเลยครับ
น่าทึ่งมากค่ะ ทีนี้คุณนิดาก็ปรับตัวเข้ากับที่ทำงานใหม่ได้แล้ว ทำงานไปได้สักพักหนึ่ง คำถามต่อมาก็คือ แล้วองค์กรจะช่วยให้เธอเติบโตในสายอาชีพได้ยังไง เอ ไอ จะเข้ามาช่วยเรื่องการพัฒนาบุคลากรได้ด้วยไหมคะ
นี่คือส่วนที่ผมคิดว่าน่าตื่นเต้นที่สุดเลยครับ คือการเรียนรู้และพัฒนาหรือ learning and development จากข้อมูลในบทความที่เราศึกษามานะครับ เอ ไอ ทำหน้าที่เหมือน จี พี เอส นำทางสายอาชีพ ส่วนตัวให้กับพนักงานแต่ละคนเลย
จี พี เอส นำทางสายอาชีพ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันทำงานยังไง
คือแบบนี้ครับ เอ ไอ จะวิเคราะห์ข้อมูลของคุณนิดาหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งตำแหน่งปัจจุบันของเธอ ผลการประเมินงานที่ผ่านมา ทักษะที่เธอมีอยู่ แล้วก็เป้าหมายในสายอาชีพที่เธออาจจะเคยระบุไว้ จากนั้นมันจะเปรียบเทียบข้อมูลพวกนี้กับทักษะที่องค์กรกำลังต้องการ หรือตำแหน่งงานในอนาคตที่อาจจะเหมาะกับเธอ แล้วมันก็จะแนะนำแผนการพัฒนาที่เฉพาะตัวสำหรับเธอคนเดียวเลย
หมายความว่ามันจะบอกเลยว่า คุณนิดา เดือนหน้า คุณควรจะไปลงเรียนคอร์ส Project Management นะ อะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่อาจจะลึกกว่านั้นอีกเช่น จากโปรเจกต์ล่าสุดของคุณ เราพบว่าคุณเก่งเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล แต่ถ้าเพิ่มทักษะการนำเสนอข้อมูลหรือ Data Visualization อีกนิด คุณจะสามารถเติบโตไปในสาย Data Analyst ระดับ Senior ได้เร็วขึ้น
โอ้โห
นี่คือคอร์สออนไลน์ สาม คอร์ส แล้วก็มีพี่ในทีมข้างๆ ที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ ลองนัดคุยกับเขาดูสิ อะไรทำนองนี้ครับ มันคือการสร้างเส้นทางการเรียนรู้ที่เฉพาะเจาะจงและตรงจุดมากๆ
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้า จี พี เอส มันรู้จักแต่เส้นทางปัจจุบันของคุณนิดา มันจะไม่เป็นการตีกรอบเธอเหรอคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณนิดาค้นพบว่าเธออยากจะย้ายสายงานจากฝ่ายการตลาดไปอยู่ฝ่ายผลิตภัณฑ์ล่ะ จี พี เอส ตัวนี้จะช่วยเธอได้ไหม หรือมันจะบอกแค่ว่าอยู่นอกเส้นทาง
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ และ เอ ไอ ที่ออกแบบมาอย่างดีจะคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย ระบบที่ชาญฉลาดจะไม่ใช่แค่การพัฒนาเพื่อไปต่อในสายงานเดิม หรือ vertical growth เท่านั้น แต่มันยังมองเห็นโอกาสในการเติบโตในสายงานอื่น หรือ horizontal growth ด้วยครับ
อืม
มันสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าทักษะที่คุณนิดามีอยู่เนี่ย สามารถนำไปปรับใช้กับตำแหน่งอะไรในฝ่ายอื่นได้บ้าง แล้วเธอต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะย้ายสายงานได้สำเร็จ มันจึงเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ที่เธออาจไม่เคยนึกถึงมาก่อนด้วยซ้ำครับ
สุดยอดเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การพัฒนาคน แต่เป็นการสร้างโอกาสให้คนด้วย ทีนี้สมมุติว่าคุณนิดาใช้ จี พี เอส นำทางนี้อย่างดีเยี่ยมเลย เธอพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นพนักงานที่โดดเด่น ผลงานเข้าตาตลอด แล้วยังไงต่อคะ เอ ไอ จะมองเห็นศักยภาพของเธอไหม
ทีมแน่นอนครับ และนี่คือส่วนสุดท้ายของเส้นทางนั่นก็คือ การบริหารจัดการผู้มีความสามารถโดดเด่น หรือ talent management และการวางแผนสืบทอดตำแหน่งครับ
การวางแผนสืบทอดตำแหน่ง succession planning ใช่ไหมคะ พูดง่ายๆ ก็คือแผนที่เตรียมไว้ว่า ถ้าผู้จัดการคนปัจจุบันลาออกไป ใครจะขึ้นมาแทนนั่นเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือแผนจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหัวหน้าทีมคนเก่งของเราถูกลอตเตอรี่พรุ่งนี้ ในอดีตการจะเลือกคนมาแทนอาจจะขึ้นอยู่กับความเห็นของผู้บริหารไม่กี่คน ซึ่งอาจจะมีมุมมองที่จำกัด แต่ เอ ไอ สามารถเข้ามาช่วยทำให้กระบวนการนี้เป็นระบบและอิงกับข้อมูลมากขึ้นครับ
มันทำยังไงคะ มันมีรายชื่อลับของคนที่จะได้เลื่อนตำแหน่งเก็บไว้เหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่มันจะทำตัวเหมือนแมวมองที่คอยสอดส่องคนเก่งๆ ทั่วทั้งองค์กรเลย มันไม่ได้ดูแค่ว่าใครทำงานในแผนกตัวเองเก่ง แต่มันจะวิเคราะห์ข้อมูลในภาพรวม เช่น คุณนิดาอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต แต่เธอเป็นคนที่ทีมอื่นมักจะมาขอคำปรึกษาอยู่เสมอ หรือเธอเป็นคนที่สามารถทำงานข้ามสายงานได้ดีเยี่ยม ข้อมูลเหล่านี้ เอ ไอ มองเห็นหมดครับ
ว้าว
แล้วมันจะระบุเลยว่า คุณนิดาคือคนที่มีศักยภาพสูง หรือ high potential ที่องค์กรควรจะลงทุนพัฒนาให้เป็นผู้นำในอนาคต เพื่อให้แน่ใจว่าองค์กรจะมีคนเก่งพร้อมเสมอสำหรับตำแหน่งสำคัญสำคัญ และคนเก่งอย่างคุณนิดาก็จะไม่หลุดรอดสายตาไปไหน
โอ้โห เราติดตามเส้นทางของคุณนิดามาตั้งแต่เป็นแค่หนึ่งในใบสมัครนับพัน จนตอนนี้เธอกลายเป็นดาวรุ่งที่องค์กรจับตามองเพื่อปั้นให้เป็นผู้นำในอนาคต ทั้งหมดนี้มี เอ ไอ คอยเป็นผู้ช่วยอยู่เบื้องหลังในทุกย่างก้าวเลยนะคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่การคัดกรอง การดูแลวันแรก การจัดการงานเอกสาร การวางแผนพัฒนา ไปจนถึงการมองหาผู้นำรุ่นต่อไป
ถ้าอย่างนั้นขอย้อนกลับไปที่คำถามแรกของเราเลยนะคะ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมา สรุปแล้ว เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่เจ้าหน้าที่ เอช อาร์ ได้ทั้งหมดเลยหรือไม่คะ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะครับคำตอบที่ชัดเจนในตอนนี้ก็คือ ยังไม่ใช่ และอาจจะไม่มีวันเป็นแบบนั้นครับ AI ไม่ได้เข้ามาเพื่อแทนที่ แต่มันเข้ามาเพื่อพลิกโฉมบทบาทของ HR อย่างสิ้นเชิงเลย
พลิกโฉมในแง่ไหนคะ
AI จะรับหน้าที่ในส่วนที่เป็นงานวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล งานที่ต้องทำซ้ำๆ งานที่ต้องการความแม่นยำสูง พูดง่ายๆก็คือ AI จะเป็นนักวิเคราะห์ และผู้จัดการฝ่ายธุรการที่เก่งที่สุดในโลก ซึ่งสิ่งนี้จะปลดปล่อยให้เจ้าหน้าที่ HR ที่เป็นมนุษย์ ได้ทุ่มเทเวลาและพลังงานไปกับงานที่ AI ทำไม่ได้ครับ
งานที่ต้องใช้ความเป็นมนุษย์สินะคะ
ถูกต้องครับ เช่นการให้คำปรึกษาพนักงานที่มีปัญหาส่วนตัว การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง การวางกลยุทธ์ด้านบุคลากร หรือการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจ คือ AI สามารถให้ข้อมูลได้ว่าใครคือพนักงานที่มีศักยภาพ แต่การเข้าไปพูดคุยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนคนนั้น ยังไงก็ต้องเป็นหน้าที่ของมนุษย์ครับ
อ๋อ
มันคือการทำงานร่วมกัน AI จัดการเรื่อง what และ how ส่วนมนุษย์โฟกัสที่ why และ who
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ มันคือการยกระดับงาน HR ให้เป็นเน้นที่คุณค่าของคนมากขึ้น ไม่ใช่การลดทอนคุณค่าของคนลง และนี่ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ
เชิญเลยครับ
ในเมื่อ AI สามารถเข้ามามีบทบาทในการวิเคราะห์และชี้นำเส้นทางอาชีพของเราได้ลึกซึ้งขนาดนี้ ลองกลับไปคิดดูเล่น ๆ นะคะว่า ในทุกวันนี้มีการตัดสินใจเรื่องไหนในชีวิตประจำวันของเราอีกบ้าง ที่ AI อาจจะกำลังมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเราอยู่เงียบ ๆ โดยที่เราอาจไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ